สวัสดีค่ะ Wonder Wander Soul Love Life Tarot Reader ค่ะ วันนี้เราจะมาเช็คพลังงานความรักดวงความรักโดยทั่วไปให้กับชาวราศีสิงห์นะคะ ราศีสิงห์ลัคนาสิงห์ประจำวันที่ หนึ่งถึงสิบห้า สิงหาคมนะคะ นะเราจะมาดูกันว่าพลังงานของคุณจะเป็นยังไงนะความรักของคุณจะเป็นยังไงกันบ้าง พลังงานนะคะเช่นเคยไม่ได้เป็นการดูเจาะจงส่วนตัวให้ใครเป็นพิเศษ เพราะฉะนั้นเรื่องราวของไพ่ในวันนี้อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะ หากตรงทั้งหมดนะคะ ก็ขอให้น้อมรับเฉพาะพลังงานดีๆ พลังงานบวกไปเท่านั้นนะ ถ้าเกิดใครที่ยังไม่กดติดตามก็ฝากกดติดตามกดไลค์ให้หนึ่ง ให้คนละหนึ่งครั้งนะคะนะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องช่องนี้นะจะได้ทำคลิปออกมา ให้ได้ชมกันต่อไป พลังงานอาจจะสลับสับเปลี่ยนกันได้เป็นคุณหรือเขานะคะ โอเคขอเช็คพลังงานจากไพ่ Oracle สามใบนะคะว่าวันนี้ Oracle นะคะอ่ะอยากจะบอกอะไรกับคุณ Unstable relationship Love hate relationship อืม หนึ่งใบ The truth นะคะ ไพ่ สามใบของชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์เดี๋ยวขอจัดไฟนิดนึง โอเค อืมรู้สึกก็ไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลง anyway อืม ความพลังงานของไพ่นะคะเขาอะเหมือนแบบ เหมือนเหมือนพยายามจะบอกวันนี้ไพ่บอกว่า ความสัมพันธ์ของชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์อาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่ มันขึ้นขึ้นลงลง มันดู ไม่นิ่งนะคะมีเรื่องมีปัญหา มีความขัดแย้งหรืออะไรอย่างเงี้ยกันกันค่อนข้างจะบ่อย นะเหมือนอาจจะมีมี เป็นคู่ที่มีปากเสียงกันบ้างอะไรบ้างอย่างเงี้ยค่ะเป็นความสัมพันธ์ที่เหมือนแบบว่า จะรักก็รักจะเกลียดก็เกลียดอะนะเออถึงจะเกลียดแต่ก็ยังรักที่จะอยู่ด้วยกันหรืออะไรประมาณนี้นะคะเป็นความสัมพันธ์ที่ขึ้นขึ้นลงลงแต่ถามว่ายังอยู่ด้วยกันไหมยังยังอยากที่จะแบบ เอ่อมีกันและกันไหม ก็ยังดูแบบ ยังมีความมั่นคงยังมีคนที่รู้สึกว่าเอ่ ยังอยากที่จะอยู่ตรงนี้นะคะ เหมือนแบบถึงมีปัญหาก็ค่อยๆแก้กันไปแล้วก็ยังอยู่กันได้อะไรประมาณนี้นะ อารมณ์ของความสัมพันธ์ของชาวราศีสิงห์และลัคนาสิงห์นะคะ มันอาจจะดูไม่นิ่ง มันอาจจะดูแบบในบางอารมณ์มันดูไม่มั่นคง อะไรอย่างเงี้ย แต่ก็ยังไปกันได้นะคะ มันมีคนที่ต้องการให้ความสัมพันธ์นี้มันดีขึ้นแหละนะ อยากให้เขาแบบ มั่นคงแล้วก็ชัดเจนอะนะกับความสัมพันธ์นี้เนาะหรือมันมีเรื่องราวที่เหมือนแบบว่า ความสัมพันธ์นี้มันอาจที่มันไม่ชัดเจนแล้วมีบางสิ่งบางอย่างที่อีกคนนึงอาจจะ ไม่ได้บอกอีกฝ่ายหนึ่งทั้งหมดและอีกฝ่ายหนึ่งอยากจะรู้ความจริงอะนะบางคนอาจจะมีอันนี้ไม่ใช่ ทุกคนนะคะอาจจะเป็นบางคนอันนี้บอกเคสอีกเคสหนึ่งคือบางคนในความสัมพันธ์นี้ความที่มันไม่ชัดเจนแล้วมันเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ค่อยนิ่งเนี่ย อีกฝ่ายหนึ่งอาจจะคิดว่า สมมตินะเหมือนเรานะคะอาจจะคิดว่าเขาอะมีความลับอะไรกับคุณไหมกับเราไหมอะไรอย่างเงี้ยอยากจะรู้ความจริงที่มันเป็นเหตุผลที่ทำไมความสัมพันธ์ของเราอะมันถึงเป็นแบบนี้นะมันมีอะไรอย่างอื่นหรือเปล่าอะไรแบบเนี้ยที่ทำให้ความสัมพันธ์เรามัน มันขึ้นขึ้นลงลงมันมีปากเสียงมันมีการทะเลาะกัน อยู่แบบนี้อะไรอย่างเงี้ยนะ อืม แต่เบนมองว่าคู่ของราศีสิงห์ลัคนาสิงห์เนี่ยอาจจะคบกันชัดเจนมีสถานะนะคะเออแต่เพียงแค่ว่าความสัมพันธ์มันไม่ค่อยนิ่งแล้วก็ไม่ได้ค่อยไม่ค่อยได้เป็นดังแบบ เป็นตามที่ใจต้องการ ไม่ได้แบบ in love อะไรอย่างเงี้ยนะไม่ได้หวานกันตลอดอะไรอย่างเงี้ยนะแต่ก็ยังอยู่ด้วยกันได้ประมาณเนี้ย โอเคงั้นขอดูนะคะตัวตนความรู้สึกของชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์ในช่วงนี้นะ ว่า ไพ่ทาโร่อยากจะบอกอะไร ได้ไพ่มาใหม่ค่ะน่ารัก <laughs> ชอบ <laughs> เอามาใช้ซะเลยนะในรอบของเดือนสิงหาคม โอเค Four of Cups นะ ตอนนี้เป็นเปิดรับดูดวงส่วนตัวแล้วด้วยนะคะรายละเอียดอยู่ตรงด้านล่างนะคะมีแพ็กเกจเริ่มต้นพิมพ์ถามตอบห้าสิบบาทแล้วก็ โทรนะคะสิบห้านาทีสองร้อยบาทนะลองดูกันได้ข้างล่างเดี๋ยวขอไปเก็บไพ่แบบนึงไพ่ปลิวไป ไพ่ใบนี้แหละที่ปลิวไป Eight of Coins Three of Coins นะคะ ในตอนนี้นะคะ ตัวตนความรู้สึกของชาวราศีสิงห์และลัคนาสิงห์ บางครั้งอ่ะเป็นมองว่าคุณเซ็งเซ็งเบื่อเบื่อเนาะ เกี่ยวกับเรื่องความรักนะคะ เหมือนแบบว่า ไม่ว่าอีกฝ่ายหนึ่งเขาจะหยิบยื่นอะไรมา คุณก็ดูเหมือนแบบไม่ค่อยโอเค ไม่ค่อยแบบแฮปปี้อะไรอย่างเงี้ยมากนักนะ หรืออาจจะเป็นตัวคุณเองก็ได้ที่พยายามที่จะหยิบยื่นอะไรให้เขา แต่เขาก็รู้สึกไม่สนใจคุณ นะ มีความเบื่อหน่าย มีความแบบไม่สนใจอะไรอย่างเงี้ยนะ ลักษณะความรักความสัมพันธ์ของคุณน่ะ ตัวคุณเอง เบ้นมองว่าในตอนนี้มันอาจจะแบบนิ่งๆอ่ะ เออ คุณรู้สึกนิ่งๆกับเขาอะไรอย่างเงี้ยด้วยนะคะ แต่คุณก็ยังอยากที่จะมี ยังอยากที่จะอยู่ด้วยกันนะ ยังอยากที่จะทำอะไรกับเขา ยังอยากที่จะพัฒนา มีความสัมพันธ์นี้ไว้นะคะ ยังอยากที่จะร่วมกันให้ความสัมพันธ์นี้มันเดินไปข้างหน้าได้นะ เออ แล้วตัวคุณเองราศีสิงห์ลัคนาสิงห์ ในช่วงนี้เวลานี้นอกจากที่เกี่ยวกับความรักแล้วเนี่ยขอถามให้เพราะว่าดูคุณไม่ค่อยแบบอินกับความรักอะเหมือนแบบเซ็งๆกันไปอะไรอย่างเงี้ยช่วงนี้นะ แต่ตัวแต่ตัวของ เอ่อชาวสิงห์เองช่วงนี้มองว่าคุณน่ะ เหมือนอยากที่จะหาเงินเพิ่มหรือเปล่านะคะ เหมือนคราวที่แล้ว episode ที่แล้วก็แนวแนวนี้ไหม เออ คือเหมือนแบบว่าตัวคุณเองก็เหมือนแบบว่าพยายามที่จะขยันตั้งหน้าตั้งตาทำงานเพื่อหาเงินหรือบางคนอาจจะหารายได้เสริม บางคนอาจที่จะคิดไปลงทุนนะคะ หรือไปทำอะไรกับเพื่อนเพื่อที่จะแบบมีโอกาสทางธุรกิจหรือว่าเรื่องเกี่ยวกับการเงินเพิ่มขึ้นนะคะ เหมือนเหมือนคุณเหมือนแบบ ต้องการมองหา opportunity หรือ เอ่อ ตั้งหน้าตั้งตาสร้างฐานะสร้างรายได้อะนะในช่วงนี้ อืม เหมือนพลังงานคุณเป็นแบบนี้มากกว่า นะคะ ดูเหมือนแบบว่าจริงๆแล้วความรักในช่วงนี้ของคุณดูคุณค่อนข้างจะเบื่อหน่าย ค่อนข้างที่จะเซ็งๆนะ อืม แต่ก็ยังพยายามนะ เออ พยายามที่จะปรับความเข้าใจกับเขานะคะ พยายามที่จะคุยกับเขา พยายามที่จะเคลียร์ปัญหากับเขา ถ้าเกิดเรามีปัญหากันอะไรประมาณนี้ค่ะ นะ ดูตัวคุณเองเป็นฝ่ายที่พยายามอ่ะ เออ มันเหมือนเป็นฝ่ายที่พยายามที่จะยังรักษาความสัมพันธ์นี้ไว้อยู่ งั้นเรามาดูกันนะคะว่าอีกฝ่ายหนึ่งอ่ะเขาเป็นยังไง พลังงานสับเปลี่ยนกันได้นะ เป็นคุณหรือเขานะคะ ลองดู Queen of Coins Knight of Coins คุณสองคนนี้แบบเหมือนมีแต่เรื่องเงินเงินทองทองเนาะ โอเค อีกใบหนึ่ง ขอโทษที โอเค ปลิวออกมาเลย Temperance นะคะ คนคนนี้จะเป็นคนที่เกิดในธาตุดินนะคะ เอ่อ มังกรพฤษภกันนะ หรือเป็นคนที่เกิดในราศีธนูนะคะ คือในตอนนี้คนคนนี้เขาก็นิ่งเหมือนกันนะ เออ เขาก็นิ่ง เขาก็รู้สึก เอิ่ม อยู่ในที่ที่เขาสบายใจนะ ตัวเขาเองอ่ะ เขาก็เข้าหาคุณนะ แต่เข้าหาคุณในลักษณะที่นิ่งๆ แบบจะทำอะไร จะคิดอะไรอย่างเงี้ย เขาก็เหมือนเป็นคนที่ต้องคิดให้รอบคอบ จะพูดอะไรก็ต้องคิดก่อนอะไรอย่างเงี้ย เออ ดูเป็นคนที่ค่อนข้าง practical นะคะ เป็นคนที่ทำอะไรจะต้องแบบเป็นหลักเป็นการหรืออะไรอย่างเงี้ยนะ ตอนนี้ดูเขาก็นิ่งๆนะ มองว่าตัวเขาเองอ่ะก็ใช้ความอดทนและพยายามในความสัมพันธ์นี้นะคะ เออ เหมือนเขาก็ยังอยากให้ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาอ่ะ มันเป็นไปได้เรื่อยๆนะ ตัวเขาเองก็มีความใช้ความอดทนไม่น้อยอ่ะนะ กับตัวคุณเหมือนกันนะคะ เหมือนแบบว่าเวลาอาจจะมีอะไรกันเงี้ย เขาก็อาจจะแบบเป็นคนที่นิ่ง นิ่งไปก่อน อาจจะไม่พูดอะไร อะไรแบบเนี้ยนะ ใช้ความอดทน ไม่อยากที่จะต่อปากต่อคำหรืออะไรประมาณนี้นะคะ แล้ว แต่ก็ยังอยู่ตรงนี้นะ เบนรู้สึกว่าเขาก็ยังอยากจะอยู่ในที่ที่ที่คุณกับเขาอยู่อ่ะ ความสัมพันธ์ก็ ก็ ก็อยากที่จะเป็นคนคนนั้นของคุณน่ะนะคะ อยากให้ความสัมพันธ์นี้ไปเรื่อยๆนะ แต่ต้องใช้ความอดทนสักนิดหนึ่งนะคะ หรือแม้แต่กับตัวคุณเองนะ กับคนคนนี้คุณก็อาจจะต้องใช้ความอดทนกับเขาอะไรแบบนี้อยู่บ้างนะ ในบางเรื่อง ตัวเขาเหมือนเป็นคนที่ค่อนข้างบางอารมณ์คือแบบหยิ่ง หยิ่งในตัวเองอะ เออ คือเหมือนแบบว่าเป็นคนที่รู้อะว่าตัวเองสามารถทำอะไรได้บ้าง ตัวเองมีคุณค่าแค่ไหน มันเลยทำให้เขาในบางอารมณ์ เขาอาจจะรู้สึกไม่สนใจคุณนะ นิ่งกับคุณไปหรืออะไรอย่างนี้ก็ได้นะ ไม่พูดไม่จาอะไรอย่างเงี้ย เวลาที่มีอะไรที่มันไม่รู้สึกไม่พอใจกันนะคะ แล้วเขาเองดูเป็นคนมีฐานะเนาะ คนคนนี้นะคะ เป็นคนที่เหมือนจะทำอะไรแล้ว มักจะมีเงินเข้ามาอะไรอย่างเงี้ย อยู่ตลอดนะ มีเงิน ถ้าเกิดเป็นเรื่องเงิน เพราะว่าไพ่คุณกับเขามีไพ่แบบ เหรียญเข้ามาค่อนข้างเยอะ เหมือนเป็นคนที่สามารถหมุนเงินนะคะ ออกทางซ้ายเข้าทางขวาอะไรอย่างเงี้ย มีเงินมาใช้ได้ ได้ตลอดเวลานะ แถมให้เรื่องเงินด้วยกับคนคนนี้ <laughs> เพราะมันแบบเด่นมากนะ ระหว่างคุณกับเขา โอเค งั้นขอดูนะคะ แนวโน้มความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขานะคะ ว่าเป็นยังไง คนคนนี้ในช่วงนี้เขาอาจจะมีเกณฑ์ได้เดินทางอะไรอย่างนี้ด้วยเหมือนกันนะ อืม เขาอาจจะได้แบบไปไหนอะไรอย่างเงี้ยนะ คุณสองคนอาจจะมี plan ที่จะไปท่องเที่ยวอะไรอย่างนี้กันก็ได้นะ อืม แนวโน้มนะคะ Three of um, Three of Wands The Hermit Seven of Pentacles นะคะ ใบสุดท้าย แล้วก็ Five Wands นะ ระหว่างคุณกับเขาก็ระวังเรื่องปากเสียง เรื่องมีปัญหาอะไรอย่างนี้ เรื่องความไม่เข้าใจนะคะ ความไม่เข้าใจกันอะไรอย่างเงี้ยกันนิดนึงเนาะ แต่เบนมองว่า ทั้งคุณและเขาอะยังอยากที่จะมีความสัมพันธ์นี้ไปอยู่นะคะ ยังอยากที่จะเก็บความสัมพันธ์ มีความสัมพันธ์ที่ดีนี้ไว้อยู่นะคะ มันอาจจะมีเรื่องที่แบบทะเลาะกันวุ่นวายกัน ไม่ลงตัวกันอะไรต่ออะไรอะนะ แต่ดูเหมือนว่าเวลาที่จะมีเรื่องมีอะไรกันน่ะ ก็จะมีคนที่ อาจจะนิ่งไปนะ นิ่งไปอยู่กับตัวเองไป แล้วเดี๋ยวพอเขาโอเคแล้วอะ เขาก็จะกลับมาคุยมาอะไรอย่างเงี้ยเหมือนเดิมเนาะ ดูเหมือนคุณสองคนมี plan มี plan ที่จะได้ทำอะไรด้วยกัน นะคะ นะ มี คือไพ่ Three of Wands เนี่ย ถ้าเกิดมันเป็นไพ่ ใน Rider Waite เนาะ ใน ในไพ่แบบ เขาเรียกอะไรนะ ต้นฉบับนะคะ มันจะแบบผู้ชายคนนี้ มันจะมีผู้ชายคนหนึ่งที่ยืนหันหลัง แล้วก็มองไปข้างหน้ามองไปที่ทะเลหรืออะไรแล้วเป็นจำไม่ได้นะ เออ เหมือนแบบว่า คือไพ่สามไม้อะตามหลัก Rider Waite คือเหมือนเขากำลัง plan อะไรที่มัน ที่มันค่อนข้างเกือบจะมั่นคงแล้วแหละนะ มันรออีกหนึ่งไม้อะมันรออีกหนึ่งไม้ที่เป็นไม้ที่สี่คือ Four Wands Four Wands นี่คือไพ่สี่ไม้เหมือนเป็นไพ่ที่จะมีการสร้างครอบครัวด้วยกัน สร้างบ้านด้วยกันอะไรแบบเนี้ยนะ เออ เหมือนเขาก็คุณกับเขาก็เหมือนที่อยากที่จะสร้างความมั่นคงในชีวิตร่วมกันนั่นแหละนะคะ แต่ถ้ามีปัญหามีอะไรที่ขัดใจกันอะไรแบบเนี้ยนะ เออ ก็ใช้ความนิ่งนะคะ ความนิ่งไว้ก่อนแล้วเราค่อยมาค่อยๆพูดจากันเนาะในช่วงนี้ วันนี้สวัสดีนะคะ พบกันใหม่ครั้งหน้าค่ะ